สิบ ผักสวนครัว ปลูกในกระถางเอาไว้กินเองที่บ้านหรือคอนโด ใช้พื้นที่ไม่เยอะ วันนี้ทางทีมงาน Thainews ออนไลน์ อยากจะแนะนำวิธีการปลูกผักสวนครัวในกระถางเอาไว้ทานเองที่บ้าน โดยที่เราไม่ต้องออกไปซื้อที่ตลาด หรือห้างสรรพสินค้าให้สิ้นเปลืองในยุคข้าวหมากแพงแบบนี้ ไปดูกันว่าผักแต่ละชนิดจะต้องปลูกอย่างไรบ้าง วิธีการปลูกพืชผักสวนครัวโดยใช้พื้นที่น้อยนั้น จะสามารถทำให้คุณประหยัดเงินประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ และสิ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถมีผักหมุนเวียนเอาไว้กินตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องเสียเงินออกไปซื้อผักอีกเลย หนึ่ง วิธีปลูกมะระ มะระเป็นพืชรสขมที่ใครๆก็เบื่อหน้าหนี แล้วรู้หรือไม่ว่ามะระนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าที่เราคิด แถมยังปลูกง่ายและโตไวอีกด้วย เพียงนำเมล็ดพันธุ์ หนึ่งถึงสอง เม็ดมาปลูกลงในกระถางที่มีดินร่วนผสมปุ๋ยคอก ดูแลรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง และเมื่อต้นเริ่มงอกก็อย่าลืมหาไม้หลักมาปักให้ต้นเลี้ยงด้วย สอง วิธีปลูกผักชี สำหรับการปลูกผักชีนั้น เริ่มต้นเราจะต้องนำดินสำหรับปลูกมาตากแดดให้แห้ง โดยดินที่เราจะใช้เอาไปผสมปุ๋ยคอก ในอัตราส่วนดินหนึ่งส่วน และปุ๋ยคอกสองส่วน หลังจากนั้นก็ใส่ไว้ในกระถางหรือภาชนะสำหรับเพาะแล้วก็นำเมล็ดผักชีมาบดเบาๆให้แตกออกเป็นสองส่วน หลังจากนั้นก็นำไปแช่น้ำไว้สามชั่วโมง แล้วก็นำมาผึ่งแดดตากลมให้แห้ง ก่อนที่จะนำเมล็ดผักชีลงไปปลูก แล้วก็คลุมดินด้วยฟาง รดน้ำให้ชุ่ม แต่ว่าพยายามอย่าให้มากเกินไป สาม วิธีปลูกต้นหอม ขั้นตอนแรกคือนำเปลือกถั่วลิสงบดและผสมกับดินร่วนจากนั้นนำดินใส่ในกระถางปลูก และนำต้นหอมมาตัดตั้งแต่รากขึ้นไปยังลำต้นประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง นิ้ว ให้เหลือท่อนเล็กๆ ก่อนปักชำลงในกระถางที่เตรียมไว้ รดน้ำวันละสองครั้งเช้าเย็น หลังจากใบงอกแข็งแรงแล้ว ให้เปลี่ยนมารดน้ำวันเพียงละหนึ่งครั้งก็พอ สี่ วิธีปลูกพริก นำเมล็ดพริกไปแช่น้ำไว้หนึ่งวัน ผึ่งให้แห้ง แล้วหั่นไปผสมดินร่วน ทราย และปุ๋ยหมักเพื่อเทลงในกระถางเพาะกล้า จากนั้นหย่อนเมล็ดพริกลงไปปลูกในดิน ดูแลรดน้ำให้ต้นโตสูงประมาณหกนิ้ว คัดเหลือเอาต้นกล้าที่แข็งแรงที่สุด นำไปปลูกในกระถางที่มีดินร่วนปนทราย และปุ๋ยหมัก รดน้ำเช้าเย็นและตั้งให้โดนแดด ห้า วิธีปลูกกะเพรา หลังจากทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังมีต้นกะเพราเหลืออยู่ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ให้นำก้านมาลิดใบออกจนหมดและตัดฐานก้านออกเพียงเล็กน้อย จากนั้นนำไปปักลงในกระถางที่มีดินร่วนผสมปุ๋ยคอกรดน้ำเช้าเย็นให้ชุ่มและตั้งให้โดนแดด หก วิธีปลูกมะนาว ก่อนอื่นต้องนำเมล็ดมะนาวมาล้างตากให้แห้ง และแช่ในน้ำเย็นอีกหนึ่งคืน จากนั้นห่อเมล็ดด้วยกระดาษทิชชู่ นำไปใส่กล่องที่มีฝาปิด คอยพรมน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอ รอให้รากงอกภายใน สองถึงสาม วัน แล้วค่อยย้ายเมล็ดมาปลูกในกระถางที่มีดินร่วนผสมปุ๋ยคอก รดน้ำให้ชุ่ม และตากกระถางให้โดนแดด เจ็ด วิธีปลูกผักบุ้ง คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งที่สมบูรณ์ที่สุดมาปลูกลงในดินร่วนผสมปุ๋ยคอก แล้วรากจะงอกออกมาภายใน สองถึงสาม วัน จากนั้นควรดูแลเรื่องความชื้นของดินเป็นพิเศษ เพราะผักบุ้งเป็นพื้นที่ชอบความชื้นมาก อย่าปล่อยให้ขาดน้ำเด็ดขาด มิฉะนั้นต้นจะไม่รอด โดยรอแค่อีกหนึ่งเดือนก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตมากินได้เลยนะครับ แปด วิธีปลูกแตงกวา โดยนำดินร่วนปนทรายมาผสมกับปุ๋ยหมักในอัตราส่วนที่เท่าๆกันในกระถางปลูก จากนั้นนำเมล็ดที่สมบูรณ์ลงไปปลูกในกระถางประมาณ สี่ถึงห้า เมล็ด เมื่อต้นเริ่มโตเพียง ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ให้เลือกต้นที่แข็งแรงเก็บไว้ และถอนต้นที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งไป โดยหาไม้หลักมาปักให้ต้นเลื้อย รดน้ำที่โคนต้นให้ชุ่ม และนำมาตากแดดวันละหกชั่วโมง และใส่ปุ๋ยบำรุงดิน เก้า วิธีปลูกต้นมะกรูด โดยนำเมล็ดมะกรูดมาล้างน้ำและตากให้แห้ง เพาะลงในกระถางที่มีดินร่วนปนทรายผสมปุ๋ยคอก เมื่อมีใบงอกออกมา สามถึงสี่ ใบ ให้ย้ายมาปลูกในถุงเพาะ รอให้ต้นแข็งแรงแล้วค่อยย้ายลงไปปลูกในกระถางที่มีดินร่วนผสมปุ๋ยคอก โดยรดน้ำแค่ตอนเช้าเท่านั้น และนำมาตั้งให้โดนแดดวันละ แปด ชั่วโมง และ สิบ วิธีปลูกกวางตุ้ง เริ่มจากการนำดินร่วนผสมปุ๋ยคอกในกระถางปลูกซะก่อน จากนั้นนำเมล็ดพันธุ์กวางตุ้งที่สมบูรณ์ที่สุดมาหยอดลงในหลุมดินขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร กลบดินทับ และรดน้ำให้ชุ่ม และตั้งให้โดนแดด ต้นกวางตุ้งก็เจริญงอกงาม พร้อมให้เก็บกิน และนี่แหละครับ สิบ วิธีง่ายๆ ในการปลูกผักสวนครัวเอาไว้กินเอง